สระชังสะเสนัสะปันทุงนารินดังปริตตานนภาวสัารักขาตู ภริตวานาเมตังสเมตามงดันตาวิคิตตจิตตาปริตังขนันตุสมันตาจักวาเลโสตระ คัตฉันตุเดวตาสัทธัมังมุนิราชาสนันตุสักขโมกัดัง ัเคกาเมจะรูเปคิริสิขะรตะเตจันตะริเควิมานีดีเปรัตเทจะคาเมตรุวะนกะนเนเคหะวะทุมมิเคเต ภุมมาจจย,ยันตุเดวาชาลทละวิสเมยักษขาคันทัพนาคาติดทันตาสันดิเกยังมุนิวราวาจนังสาธโวเมสุนันตู ธรรมะสวัณกาโลอยัมมาธรรมตาธรรมะสวัณกาโลอยัมมาธรรมตาธรรมะสวัณกาโลอยัมมาธรรมตาสังสัพพเมโตสังขมคะเมผันเตวันธามิธรรมังสัพพเมโตสังขมคะเมผันเต วันทามิสังขังสัพเมโตสังขมะคขเมพันเตสรัชังสเสนังสพันธุงอริตานุภาโวสัทธารคตุติภริตาวานเมตังสเมตาประทันตาอวิคิตจิตตาปริตังประเ้นตตสักเฮกามิจะรูปเปกิริสิการัตเตจันตริเควิมาเนติเประเตจขามิตรุวนา กาิเนกเาวัตุมิเขตเตปรมมาจันตูเทวจารทร่วิสเมยยกขคันทันาคาติสันตาทันติเกยังมุนิวรวจนังสาทวเมสุนันโตธรรมตวนการโยยมรทันตาธรรมตวนกาโรยมรทันตาธรรมตวนาการโยยมรทันตาเมื่อข้าพระเจ้าทั้งสิบนิ้ยยกขึ้นวางคิ้วประนมหัตนมัสการข้าพระเจ้าจะขอเชิญปฏิสันเพศเสด็จเมเนอก้าวผม ข้าพระเจ้าจะขอนเชิญพระพรมเสด็จเบื้องบาซ้ายเชิญพานารายเสด็จเบื้องบาควาเชิญแม่นางกงคาเสด็จมาเป็นน้ำรายเชิญแม่นางพ่อปายเสด็จมาเป็นลมป้าข้าพระเจ้าขอเชิญองค์พระยานคราเสด็จมาเป็นสร้อยสังวานข้าพระเจ้าขอเชิญพ่อพระการประทับเป็นกองดวงใจข้าพระเจ้าจะทำการสิ่งใดพูดใดภายใดอย่าได้เบียดเบียนวีทาขอบารมีขอขมาองพระภูมเจตีเจ้ากุมบารีแม่ธรณีแม่พระองคา เจ้าเรือและเจ้าบ้านเจ้าองค์การทั้งแปดทิศที่ท่านศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตณส,สถานประจำการจูรงราชพชิธีณบัดนี้มือก้าพระเจ้าทั้งสิบนิ้วยกขึ้นวางคิ้วพระนมัตินณะสมัสการข,ขึ้นเหนือเสียรต่างดอกไม้ตูดเตียนเซโรราบกาบก้มมังคมไหวเชิญเทพเท้าไทยเทวันเทพเท้าไทยเทวาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่แห่งเมืองบดานยี่สิบเอ็ดพระแม่ธรณีสิบสองท้องพระโรงใหญ่จงมาชุมนุมนสถานที่แห่เป็นมงคลณักนกะารบัติชนี ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ